ครับ
ยังเป็นแถวครับเป็นแถวแล้ว
ไฟสตาร์ทดับครับ ออกสตาร์ทแล้วโอ้โหแซงซ้ายขึ้นมา
โอ้
ตุ๋ยกระทิงแดงนำมาอันดับที่1ครับบริการดอกจันอันดับที่2และแซงซ้ายขึ้นมา X7 ครับสีส้มออกลายนอกไปเลี้ยวได้ไหม
คุมเกมได้ดีครับ รักพงคุมเกมไม่ดีไปแหม
โอ้ย แม่มีไหลนิดๆ
กลุ่มตรงกลางแอบเสียวแวบไปหนึ่งที
โค้งแรกรอดไปได้ครับ1 2 3นั้นยังไม่เปลี่ยนแปลงครับ
ยูเทิร์นเป็นคู่ซะอย่างนั้นตรงนี้
เอาแล้ว
อีโวโดดขึ้นมานำครับทั้งสองคันครับ
เขานำอยู่แล้วก็อยู่1 กับ 2
โดดขึ้นมานำยาวเลยทีนี้คุมเกมยาวแล้วครับ
อย่างนี้ครับ
คันที่ตามมาเป็นคันพี่หมูใช่ไหม พี่หมูเทน
98 พี่หมูเทน ตามมาด้วยกรเศษหรือเปล่า
พี่หมูอุเทนต้องตามมาก็จะเป็น17ครับ เป็นเจมส์
แล้วเฉินเจี้ยนหงครับได้มา1อันดับครับขึ้นมาอยู่อันดับที่6และตอนนี้วิรกาดอกจานนั้นไล่แซงรักพงษ์สงวนพันธ์ ตีคู่ขึ้นมาตรงนี้แต่ว่าลายนั้นเป็นของรักพงษ์ครับเป็นของพี่ตุ๋ย ดูครับ ผมนี่ไม่กล้าเรียกเลยครับว่าเป็นอีโวไหนมันใกล้เคียงกันเหลือเกิน
ไม่ ยอมแพ้บอกตรง
ของคุณวิรกาศน่าจะเป็น
ยิ่ง
E9 ครับ
มีจุด5ตามหลังมานี่งงก็ไปอีก
ไม่เท่าไหร่ยังมี MR ด้วย
เป็นสภาพไปแล้วปวดหัวเลยล่ะ
เอาครับ1 กับ 2ยังคงเดิมครับอันดับที่3 98อุเทนอันดับที่4นั้น 17 เจมส์ลานเอเคอร์ครับ
เป็น เจมส์ครับเจมส์ซันเอเคอร์
ได้ขึ้นมาอีก1อันดับครับ
โอ้เกมท่านี้ครับเหมือนอีโวจะยึดหัวแถวครับ
โอ้ย
ทำท่าจะไปดีแล้วจะไปยาวเลยสิ
อย่างที่บอกครับแรงอย่างเดียวไม่พอครับต้องอยู่ที่ความอึดและความทนของเครื่องยนต์ด้วยยิ่งเป็นเครื่องยนต์ที่มีระบบอัดอากาศแล้วแรงม้าแรงบิดเยอะอย่างนี้
งั้น
มันจะสวนทางกับความร้อนครับ
โอ้ นี่โยกมาแล้ว แวะทักทายพี่ตุ๋ยหนึ่งดอก โอ้ ตามลายนี้สวยงามครับดันคันเร่งออกมาให้เร็วกว่าด้วยครับแล้วเริ่มกดดันแต่ขึ้นเขา ลงเขามา
แอบเห็นแวบหนึ่งเมื่อกี้ครับ
ว่า
รถของพี่ตุ๋ยกระทิงแดงนั้นสมบูรณ์จริงครับสับเกียร์ที่มีน้ำออกท่อเลยครับ
เห็นขนาดนั้น
เห็นจริงๆเห็นจริงๆเมื่อกี้ก่อน ยูเทิร์นหลังเขาครับ จังหวะเชนเกียร์ปุ๊บเนี่ยเครื่องยนต์ที่สันดาปสมบูรณ์เนี่ยมันจะมีไอน้ำอยู่ที่ปลายท่อนะครับ
คู่อันดับ 3 กับ 4 ครับ พี่หมูกับเจมส์ครับ พี่หมูยังบังอยู่อ่ะ ยังบังได้อยู่ พี่หมูลิงยังบังได้อยู่ เจมส์นี่สายโหดครับ
และเอาหงแหมเปิดขวามาเมื่อกี้เอาหงจะแซงกรเศษหรือว่าแอนดรูครับ ยังไม่ได้ครับ อ้าวแล้วขึ้นมาแล้วครับข้างหลังนั่นเฉินเจี้ยนหงแซงแอนดรูขึ้นมาแล้ว
เอาละขั้นกันเป็นคู่ๆครับตอนนี้ โชคดีให้ดูมีโอกาสดูแบบมือเก่าๆประสบการณ์เยอะๆครับ
โอ้โหคู่นี้นี่ จับคู่กันได้สนุกครับระหว่าง1 กับ2
และ
Evolution ทั้งคู่
โบกใส่หน้าประตูบ้านลงกรเลยครับเนี่ยครับปึ๊บเรียบร้อยครับทางตัน ไม่รู้จะไปลายไหนเลยครับหมดหนทางไปครับ ต้องกดดันแล้วก็รอความผิดพลาดจากคันหน้าอย่างเดียวเลยตอนนี้
จุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งครับก็อยู่ที่การบริหารจัดการยางครับและข้างหลังมองเห็นครับว่าเจมส์รานเอเคอร์นั้นแซงอุเทนแล้วครับแซงพี่หมูแล้วแล้ววิรกาศแม่เปิดปุ๋ยพี่ตุ๋ยไม่ยอมครับปิด
โอ้โห โบกท่านี้ใจถึงขนาดนี้
โอ้ยวิรกาศนั้นหลุดเลยครับต้องระวังระวังครับต้องระวังครับ
สไลด์เข้ามาเดิน ยา
ระวังครับไปต่อครับไปต่อครับไปต่อครับโอ้ย
ไปต่อเดินได้โอ้โห ที่สุดที่รุ่น
โอ้โห
ให้มันได้อย่างนี้
นี่ฮะแล้วกลายเป็นเจมส์กับพี่หมูนั้นแซงพรวดขึ้นมา2อันดับครับวิรกาศดอกจันต้องไล่ใหม่ใจหายใจคว่ำขวัญเอ้ยขวัญมา
ดูครับดูอีกทีหนึ่ง
จังหวะนี่ฮะโดนบางลายแล้วตัวเอง carry speed มาแล้วไม่อยากยกครับ
เสียบ
พอหลุดออกไปด้านนอกนี่โดนยากครับ
เคาน์เตอร์พวงมาลัยเดินคันเร่งสู้เลยครับ
โอ้ยดูครับตรงนี้เนี่ย
โยกออกมาแก้ขวาแก้ขวาแล้วแก้ขวา
เมตรฝ่าๆครับโอ้โห
โอ้โห นะครับเก็บเอเปก100คะแนนเต็มครับ
โอ้ นี่ฮะโชว์ 360 เป็นสเก็ตบอร์ดครับแล้วไปต่ออ้าว
สุดยอด
โอ้ ลืมเลยถึงไหนแล้ว
ไงวะ
โอ้หล่นมาอยู่อันดับที่5เลยหรือเปล่าครับสำหรับบริการดอกจัน
เอาล่ะเกมนี้ก็ดีครับมีเวลาเหลือ11รอบครับได้ดูการไล่ทวงตำแหน่งอีกต่างหาก
ไม่ดีครับมันลุ้นเหลือเกินมา ตอนนี้ครับ เฉินเจิ้งหงครับ ขึ้นมาไล่กดดันพี่หมูครับ พี่หมูอุเทนอยู่ในอันดับที่3ครับ อันดับที่1นั้นเป็นพี่ตุ๋ยครับอันดับที่2เจมส์ลาเนเคอร์อันดับที่3พี่หมูอันดับที่4เฉินเจิ้นหงและอันดับที่5เป็นวิรกาศโอ้ย วิรกาศนั้นโดนแอนดรูด้วยครับแอนดรูขึ้นมาเป็นอันดับที่5 หงนั้น
เหลือเวลาอีก10 รอบนะ
ต้องบอกว่ารถเซียสลีออน TCR ของอาหงนั้นแรงม้านี่จะน้อยกว่าเขาครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะรถผมจะเลี้ยวได้ค่อนข้างดี
ไอ้นี่ก็ไปล้อเลียนเสียงเขาอีกไอ้โถ
โดย balance ของรถที่เป็น TCR ก็จะเลี้ยวดีนะครับ โอ้โหเมื่อกี้ก็ใจหายใจคว่ำกันไปครับ
คือ ภาพในหัวคิดแล้วล่ะว่าคงแปะหน่อยๆอะ
โอ้เมื่อกี้นี่เข้าไปนี่ ตัดตูดแน่นอนนะ แล้วเดี๋ยวนี้ที่กฎหมายใหม่ห้ามนำอะไรรถนำเข้าด้วยโอ้โห
ครับ ข้ามเรื่องนี้ไปก่อนเรื่องอะไรแล้วก็ไม่อยากรับรู้ช่วงนี้
ข้ามไปก่อนละ ครับ
จะอยู่ยากกันทุกทีแล้ว อ่ะเวลาครับตัดเวลากันในรอบนี้7717ครับรักพงษ์เจมส์อุเทนเฉินเอนดรูครับ 1-5 โออโปรล้วนๆครับ
ดูครับวีรกาศดอกจันนั้นน่าจะโอ้รถน่าจะมีปัญหาหรือเปล่าครับหล่นไปเยอะเลยครับเรื่องจากหนึ่งก็เสียช่วงล่างครับสองก็คือยาง slick ที่ร้อนๆเหนียวๆลงไปกินหญ้าตอนนี้นี่ coating ด้วยใบไม้หมดแล้วนะครับ
ไร้ซึ่ง traction
มาดูครับเฉินเจี้ยนหงครับกับเซียลีออนกำลังไล่เข้าไปหาพี่หมูพี่หมูกำลังยืดออกไปครับ
พี่หมูกับอาเฉินคู่นี้น่าดูครับ
นี่ฮะ สังเกตครับในรุ่นของสยาม GT นั้นจะไม่ตัดโค้ง S เยอะนะครับ เพราะว่าเตี้ยครับ
<laughs>
รถมันเตี้ยเหลือเกินครับตัดไปนี่ขนาดบินว่อน
เอาแล้วเอาแล้ว คุณตุ๋ยไล่น็อกรอบแล้วครับเริ่มไล่น็อกรอบแล้วครับ
โอ้วีรกาศดอกจันรถมีปัญหาครับ เข้าพิษไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ เพิ่งจะมาร่วมลงทำการแข่งขันนะครับก็มาร่วมสนุกกันแม่ก็สนุกตื่นเต้น เร้าใจซะเหลือเกิน
เมื่อกี้เรียกว่าเข้าขั้นตื่นเต้นเกินไปครับ
เรียกเสียงเฮได้ทั้งสนามครับ ที่เกาะอยู่ขอบสนามก็วิ่งกลับเข้าพิษไปหมดแล้วนะครับเมื่อกี้
ทำไมอะฮะ
เสียวครับอ้าว
มาครับอ่ะ
ยังไงครับ
รถเจมส์ครับไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องราวแบบนี้ครับเรื่องของระบบช่วงล่างหลังและล้อเปลี่ยนซุ้มน่ะที่ผมบอกโอ๊ตอะมีปัญหามา2สนามแล้วครับ เนี่ยช่วงกลางๆเกมครับ
โอ้ยพี่ตุ๋ยเบรกล็อกครับแม่ อ๋อที่มีควันออกจากยางใช่ไหมฮะเป็นเพ่ราะ
ใช
backfire ครับไปเผาไหม้ยาง
ไม่ใช่
ดูครับ เจมส์ลาเนเกอร์ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ ลีลาการขับที่ดุดันของเจมส์หรือเปล่านะครับทำให้แบบเหมือนกับ ใช้ทุกๆอย่างเยอะมากกว่าคนอื่น
โอ้ โหดู เหลืออีก7รอบสนามครับมาดูครับใครจะอึด เจมส์นี่อยู่อันดับ2ครับ กำลังไล่รักพงษ์สงวนพันธ์หรือตุ๋ยกระทิงแดงเข้าไป มาดูครับระหว่าง CG63 กับ 13BT ระวังครับแหมข้างหลังไม่เห็นครับเกือบไปครับ และตอนนี้ติดเข้ามาได้อีกหน่อยครับแหมพี่ตุ๋ยเบรกล็อกอีกแล้ว
โอ้โห
เบรกล็อกอีกแล้วครับในโค้งนี้ครับสองโค้ง
จุดเดิม2ทีแล้วนะ แล้วเหลือถึง7รอบ
โอ้โหและตอนนี้ครับรถเริ่มกระจายตัวครับฉะนั้นแล้วจะเจอรถช้ารถน็อกรอบเรื่อยๆครับ เป็นโอกาสให้ เจ็บครับนี่ครับ
โอ้ย แอบเห็นเลยว่าสภาพยางเริ่มไม่ปกติแล้ว
ใกล้ชิดติดขึ้นมาแล้ว พี่ตุ๋ยนั้นบี้กับคุณวิรกาศไปที่ 4-5 รอบแรกครับ ตอนนี้เริ่มส่งผลในขณะที่ผมว่า iX7 ก็ไม่แพ้กันครับ
เลี้ยวเห็นเลยครับว่าเลี้ยวอึดอัดแล้วครับความต้องผ่อนความเร็วลงมาค่อนข้างเยอะ
เนื่องจากขับ4ด้วยเวลาเลี้ยวแล้วหน้ามันจะดื้อๆแถๆครับ
อาการเลี้ยวยากเริ่มมาก่อกวนครับตอนนี้
นี่ฮะจังหวะที่โค้งขวายาวๆใน100R นั้นเจมส์นั้นน้ำหนักรถถ่ายลงซ้ายแล้วก็ล้อติดซุ้มตลอดเลยครับ
แล้วเหลืออีกตั้ง6รอบครับ
เอาครับมาดูครับ ต้องปรับตัวปรับเบรก balance ใหม่แล้วครับสำหรับตุ๋ยกระทิงแดง เหลืออีก6รอบสนามครับ
5รอบแล้วครับเหลือ5รอบแล้ว
เหลือ5แล้วเข้ารอบชิงแล้ว
รถน็อกรอบครับ จะแปรผันความเร็วระยะที่ถูกกดดันเข้ามาให้ชิดมากขึ้น
ต้องบอกว่าวันนี้เจมส์ นั้นได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จาก รักวงสงวนพันธ์เยอะเลยครับ ต้องเรียกว่าระดับ อาจารย์ก็ว่าได้
อาจารย์ระดับตำนานด้วยครับ
ครับ
นี่ถือว่าพี่ตุ๋ยคุมรถคุมดีครับ ผ่อนหนักผ่อนเบา
แต่ว่า race นี้นี่ level up ได้เลยนะฮะเก็บเลเวลได้เยอะเลย
ไม่ได้ เช็ดในสักทุกๆรอบครับ
อ้าวแล้วตอนนี้จันตุ๋ยเริ่มยืดครับ อันดับที่3นี่ครับพี่หมูครับ คัน RX7 สีส้มคันนี้ครับ ยังรักษาอันดับที่3อยู่ได้ เทนพงศ์ประภัสสร แม่ โอ้ขนาดหน้าซ้ายนั้นมีดิ้นดิ้นหน่อยครับขนาดหน้าซ้ายนั้นหลุดหรือเปล่า
นิดหนึ่งครับใช่ไหมนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
มันเช็ดพื้นตลอดเลยครับ เอาครับเอาครับแล้วติดรถช้าตอนนี้ เจมส์ขึ้นนำไปแล้วครับโอ้โหแล้วมี เฉียวป๊อกกี้ไปหน่อยมีชิ้นส่วนขนาดหลุดครับอ้าวเราได้ดูจานตุ๋ยกันลายครับตอนนี้มาดูจานตุ๋ยหาลายแซงบ้าง
เอาล่ะ <laughs> ในเรื่องราวการน็อกรอบครับนี้รถช้าเป็นตัวแปรครับเหลืออีก4รอบจะทำอะไรต้องทำแล้วพี่
ต้องบอกว่าสนามนี้รถเยอะจริงๆและยังไง
อย่างเช่นแบบนี้เป็นต้นครับนี่แบบนี้เป็นต้น
เจมส์เลือกลายขวาครับจานตุ๋ยดูดไป
โอ้โห
แล้วเสียบในขึ้นมาตรงนี้
เบรกตรงไหนดีกว่า
ใครจะเบรกลึกกว่ากันเจมส์ออกลายนอกครับแล้วสอนจานตุ๋ยลึกใน
เดินพี่คันเร่งพี่ต้องมาไป
และขึ้นได้ไหม
ไปไหมไปไหมโอ้โห
ขึ้นได้ไหมคันสี่คันสองครับโอ้เจมส์ต้องระวังครับตัวรถได
นั่นไงโดน้แล้ว เลยโอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
ขวัญเอ้ยขวัญมาครับระวังครับ ต้องเลือกสะบัดเอาแล้วครับถอยไม่ได้ครับนั่นแหละครับ โอ้โห
นี่แหละเรียกว่าจังหวะการตัดสินใจครับ
โอ้โหกลายเป็นเจมส์นั้นผมว่าน่าจะเป็นช่วงสวนคันเร่งขึ้นมาแล้วรถแถออกซ้ายนิด
หลังเข้ามาโดน
ใช่ครับ เนี่ยกำลังจะบอกว่าเจมส์ต้องระวังครับเพราะขับเคลื่อนล้อหลังออกโค้งเร็วๆแล้วก็ลื่นๆนี่ระวัง ท้าย oversteer นี่เป็นไปได้ครับ โอ้แต่ก็ยังดีครับ ไม่เจมส์ราเดเกอร์นั้นไม่แหมรถไม่เสียหายครับยางอาจจะออกไปบ้าง เอาจบครับ สามรอบคะแนนตอนนี้เหลือ2ครับนำเข้าสู่รอบที่14แล้วครับ แล้วยังไงครับ โอ้โหหลุดออกไปฮะ หลุดออกไปครับเจนรันเอบ้าครับ นี่ฮะจังหวะเบรก แล้วเบรกไม่อยู่ครับลงหญ้าไปเรียบร้อยครับคราวนี้ยังไงก็ไม่อยู่แล้วครับ โอ้โห ลงเขาครับ ทางตรงครับ เข้าไปรถของในนำครับเสียหายมากครับ บอกตรงนั้นนี่เป็น ลมยางครับเป็นเรื่องลมยางของ ปูครับ ครับผลงานผู้นำครับรักพงศ์สุขพันธ์ เข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วด้วยครับ อันดับ2ที่ตามมานั้นยังเป็นของหมายเลข98ครับอุทัยพงศ์ประภัสสร หมูครับแล้วก็อันดับ3นั้นเป็นของเฉินเจี้ยนหงครับ ทำให้อันดับ4ครับแอนดรูโคนินนั้นครับขึ้นมาเป็นอันดับที่4อันดับที่5เป็นสมชายวิจิตรครับตอนนี้ มีปัญหาเรื่องเสียงครับเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวจะขออนุญาตแทนแบตเตอรี่ไมโครโฟนนิดหนึ่งครับ